เอาละครับก็กล่าวสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ และมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะครับผมก็กลับพบกับผมอีกครั้งครับกับนายบูเจ้าเก่าเจ้าเดิมกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Bloodstained Ritual of the Night นะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็น คลิปพิเศษกันอีกแล้วนะครับผม นั่นคือวันนี้ผมจะเปรียบเทียบ การเล่น Classic Mode ระหว่างปกติกับ 1986 โหมดกันเลยนะครับ ซึ่ง วิธีการกดปุ่ม Controller Code ผมจะทิ้ง เอาไว้ใต้ description ของวิดีโออันนี้นะครับผม เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันเลยฮะ อันนี้เป็นโหมด ผมจะเล่นปกติก่อนนะฮะ Classic Mode นะครับผม Bloodstained Start Game เนี่ย เดี๋ยวผมจะเข้าไปแล้วฮะ เอาเดี๋ยวความยาก normal นะ มาเปรียบเทียบกัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่นสักผ่านสักด่านหนึ่งทั้งสองอันเลยฮะ อันนี้ปลดปกติแล้วผม ยังไม่มีการปลดล็อกอะไรเลยนะฮะ ซึ่งมันก็มีจุดสังเกตอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันคืออะไร อันดับแรกคือไม่คือโหมดปกติครับผม มิเดียมจะเป็นชุดสีน้ำเงิน ผสม สีดำนะฮะ แล้วก็ใช้ดาบแส้ปกติฮะ เราดูนี่โหมดปกติครับ อันดับแรกคือมิเดียมสามารถที่จะ back step ได้ครับผมนี่แล้วก็กระโดดสองจังหวะได้นี่ อ๋อนี่กระโดดสองจังหวะ เรากระโดดขึ้นไปเหยียบนี่ครับเวลากระโดดเนี้ยตรงบันไดครับเรากดขึ้นได้เลยครับผมมิเดียมก็กระโดด เหยียบได้เลยครับ อันนี้ ไป ประมาณนี้ครับ เราสามารถที่จะ แล้วถอยหลังเข้าไปให้ถึง ประตูเลยก็ได้นะ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้มาเล่นนะวันนี้ผมจะมาให้ดูว่าผมซึ่งเดี๋ยวรอให้เกมมันเซฟสักครั้งหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะได้เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ คืออย่างเงี้ยมันจะเล่นเหมือนแบบ Castlevania ในเวอร์ชัน Super Famicom ครับ มันจะกระโดดขึ้นไปแบบนี้ได้เลยครับ ไม่จำเป็นที่ต้องแบบเหมือน Famicom นะต้องเดินทีละจุดทีละจุดเนี้ย มา ฮึบ เรียบร้อยแล้ว ผมไม่ได้กิ่งเกม Castlevania หรือแม้แต่อย่างใดอะ หาความสนุกเล่นอีกผม ผมให้เห็นเลยว่าผมสามารถที่จะกระโดดแล้วไปเหยียบตรงบันไดได้เลยนะ แล้วก็ชุดของมิเรียมก็ยังเป็นชุดสีน้ำเงินอย่างที่เห็นนะ ย้ำอีกครับผม แล้วกลับหลังอย่างรวดเร็วลงไปข้างล่าง ลงข้างล่างนี้มีของให้เก็บนะครับ โอ้ย ถ้า normal นี่เป็นตัวละครจะกระเด็นได้ด้วยนะครับผมงั้น ใครที่ไม่ค่อยถนัดกับเกมเก่าๆยุค เก่านี่คือไม่แนะนำให้เล่น easy นะ easy มันจะชนศัตรูได้เลย มันจะเหมือน Castlevania ในแบบ ยุคเก้ายุคกลางๆยุค90นะครับ มันจะเป็นแบบ Castlevania มันจะเป็นแบบ ที่เดินชนศัตรูได้อะ อย่างนี้จะเดินชนไม่ได้ศัตรูโดนชนศัตรูคือฟิว นะครับผม แล้วก็ซับอ๋อลืมไปมันสไลด์ได้ด้วยนะ ผมลืมเลย <laughs> สไลด์ได้สไลด์ได้ นั่นหมายถึงว่าเราสามารถเข้าไปในรูเล็กๆได้ อย่างสบายๆเลยฮะ ไม่เก็บกันแล้วนะ รีบแล้วรีบแล้วผม กระโดดขึ้นไปข้างบนอย่างรวดเร็วนะ ไม่ต้องเสียเวลาขึ้นไปหลายชั้น แล้วเนี่ยครับแล้วระหว่างตีเรานั่งได้เลยนะผมเนี่ยปกติมันจะตีแล้วนั่งไม่ได้ครับผม เนี่ยครับเรานั่งพร้อมตีได้เลย เราตีพร้อมนั่งได้เลยปกติมันจะทำไม่ได้ ถ้าใครเล่น Castlevania ในแบบฉบับ Famicom นะมันจะเห็นว่ามันทำไม่ได้นะ เดี๋ยว เล่นผ่านด่านนี้ก่อนนะ ค่อยมาต่อที่โหมด ที่ผมจะที่มาใหม่ล่าสุดนี้เนี่ยแหละครับ ซึ่งโหมดนี้ต้องกดปุ่มเอานะครับ สะดุดคือครับ โอ้ยปิวเลย ผมก็รู้ว่าผมจะผ่านบอลนะแต่ดูทางแล้วไงผมก็ต้องผ่าน นี่ ให้มันรู้ว่าใครเป็นใคร เห็นได้ชัดว่า action มันจะค่อนข้างจะดีกว่า ยุคซุปเปอร์ ยุค Famicom หน่อยนะฮะ นี่เราได้กระดูกอยู่นะครับตอนนี้ยังเป็นกระดูกอยู่ ถึงบอสแล้วแหละ ในสุดผมก็ถึงบอสแล้ว คืออย่างเงี้ยถ้าเราพลาดเนี้ยเรากระโดดขึ้นไปเก็บได้เลยกระโดดสองจังหวะขึ้นไป อย่างเงี้ย เรากระโดดไปทำไมตรงนู้น ได้มีดมาอีกแล้ว ดูเหมือนจะโกงบอสยังไงไม่รู้ เราค่อยๆหลบนะ บอสมันไม่เก่งอะไรหรอกนะ ปล่อยรัวๆเลยครับ เรียบร้อยแล้วบอสตายแล้ว บอสตายแล้ว ผมจะเก็บแบบเท่ๆครับผม เก็บแบบเท่ๆก็เอานะ อันนี้ผมไม่ได้มาเล่นนะผมบอกคำเดียวนะผมแค่มาเล่นโชว์เฉยๆว่า มันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างที่ผมบอกนะ <laughs> ในระดับการเล่นเนี้ยมันมีนั่นแดด เล่นแบบอย่างนี้ก็ได้แล้ว มีการ แดดถอยหลังผ่านไป ครับเดี๋ยวผมจะออกจากเกมแล้ว แล้วเดี๋ยวไปผมจะมาโชว์ โหมดสุดยอดที่สุดในเกมนี้เลยฮะซึ่งจะทำให้เกมนี้ กลายเป็น Castlevania ยุค Famicom กันเลยฮะ นั่นคือ โหมด 1986 ซึ่งที่ผมบอกไปนั่นเอง เอาละผมจะกดแล้วนะผมขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา X B X B เอาใหม่ฮะ ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา X B ขึ้นขึ้นลงลง ซ้ายขวาซ้ายขวา X B นี่ครับมาแล้วผมนี่ครับมันจะขึ้นมาครับ1986 โหมดนะฮะ ดูจากข้างล่างได้เลยแล้วก็สตาร์ทเกมเข้าไป กดช้าๆนะผม <laughs> งั้นไม่ขึ้น สตาร์ทเข้าไปแล้วนี่ครับตอนนี้ผม ใช้โหมดนี้อยู่นะนี่ครับอันนี้โหมดปกตินะเวลา save มันจะไม่ขึ้นอะไรเลย อันนี้ผมจะ มา save ช่องที่2นะ นี่ครับมันจะขึ้นมาว่า86นะครับนี่ครับ นี่คือโหมด1986นะครับ ถ้าปกติมันจะไม่ขึ้นไงฮะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวดูใหม่ครับปกติจะเป็นอย่างนี้นะผม เวลาเราจะ save เราจะเลือก save ครับมันจะเป็นอย่างนี้นี่คือปกตินะเป็นลูกศรนี้ ถ้า1986จะเป็นแบบเมื่อกี้เลยครับ ลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา X B ทำไมฮะ <laughs> ขึ้นขึ้นลงลง ซ้ายขวาซ้ายขวา X B ขึ้นขึ้นลงลง ซ้ายขวาซ้ายขวา X B กดช้าๆแล้วก็จะได้มาครับนี่ครับ มาเรามาลองดูนะครับผมว่าโหมด1986มันจะเป็นยังไง เสียงเพลงก็เปลี่ยนเป็นเสียง8บิตไปด้วยนะ แล้วโหมดนี้ผมบอกเลยว่าการบังคับมันจะไม่เหมือนกับเมื่อกี้แล้วนะฮะ normal เลยฮะ แล้วชุดของมิเรียมก็เปลี่ยนสีเป็น อีกสีหนึ่งด้วยแล้วนะครับผม เปลี่ยนข้างสีผมครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> นี่ครับ มิเรียมเป็นชุดสีแดงแล้วก็ผมก็เป็นสีแดงด้วยนะครับเป็นแดงทั้งตัวนะครับ ไม่ใช่สีน้ำเงินแล้วนะ คราวนี้ผมไม่สามารถที่จะกระโดด2จังหวะได้แล้วนะ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมกดให้ดูครับอันนี้ผมกระโดดแล้วนะ2จังหวะเนี่ยไม่ได้ครับนี่ครับผม back step แล้วทำไม่ได้ คือมันตัดออกไปเลยครับ อันนี้ผมกระโดดอย่างนี้นะกระโดดแล้วจะกระโดดขึ้นไปข้างบนกระโดดแล้วกดขึ้นบันไดทำไม่ได้ครับผม ถ้าเราต้องขึ้นอย่างนี้แทนนี่คือเล่นแบบ Famicom ของแท้เลยครับ ตอนนี้ทุกอย่างมันตกมันแบบมันถูกหายไปเลยผมเรียกว่าเอาออกไปเลย สไลด์ไม่ได้ด้วยนะผมนี่ครับเห็นนะครับว่าเอาผมกดลงแล้วผมกระโดดแล้วนะ สไลด์ไม่ได้แล้วผมนี่ครับก็คือเล่นแบบ Famicom แบบแท้ๆเลยครับผม ดูว่ามันจะยากขนาดไหน เรียกว่า เดี๋ยวหาว่าผมไม่แน่นอนนะผมไม่แน่จริงประมาณนั้น <laughs> ทางโหลดเร็วขึ้นไม่ต้องกลัวโหลดเร็วมาก เหมือนมันตัดฟังก์ชัน ของการเล่นปกติออกครับ เพื่อให้เกมมันยากขึ้น ไม่ได้ยากขึ้นธรรมดาครับ คือสีเสื้อน่ะมันจะเหมือนกับตัวละครเอกใน Castlevania ภาคแรกฮะ ก็จะเป็นชุดสีส้มๆนะครับ ไม่โดนด้วย เอาลงทั้งตัวได้ไหม เล็งก็เล็งยากๆอยู่ฮะ คือตอนนี้การเล่น ตอนนี้เวลาผมตีไปแล้วอ่ะมันจะกดลงไม่ได้กดก้มไม่ ได้ด้วยนะผมปกติมันจะก้มได้พร้อมตีเลยฮะ อันนี้ผมต้องกดลงไปก่อนแล้วผมกดตีได้ แต่ก็เดินขึ้นบันไดก็จะเหมือนปกตินะครับ เหมือนกับ ภาค Castlevania ใน Famicom อะว่างั้น <laughs> เรามาลุยกันเลยฮะดูกันซิว่ามันจะยากขนาดไหน ได้แบบง่ายๆ ไม่ต้องกระโดดให้มันเสียพลังครับผม ต้องก้มให้ ต้องก้มให้ถูกจังหวะครับผม โอ้หลบได้ไม่ต้องกลัวครับผมมา ที่ว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้มาเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่แล้วนะ โดยเฉพาะ เกมที่มาจากผู้สร้าง Castlevania ด้วยครับผมจะเล่นเลย ต้องลงทีละขั้น อันนี้เราเป็นอมตะชั่วคราวนะครับผม บอกแล้วครับว่าชั่วคราวนะ มา อันนี้ผมนึกถึงไซมอนเบลมอนนะ ใน Castlevania ภาคแรกนะ คือสีผมก็ใช่ครับผม สีเสื้อก็ใช่ด้วย เราจะไปฟาดทำไมอ่ะ เพราะมันกดก้มไม่ได้เราต้องกดก้มเองเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบาก นะครับ <laughs> เมื่อกี้ผมก็โดนศัตรูแบบลุมนะฮะ แบบลุมแล้วมันกดก้มไม่ได้เพราะว่ามันกด ต้องกดก้มก่อนตี <laughs> ไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว เออ ไม่ตาย ยังรอดได้อีกแล้วเนี่ย ผมเมื่อกี้นี่คือผิว ตอนแรกเล่นโหมดปกติคือผิวครับผมมาเจอโหมดนี้จบเลยฮะ หมดความผิวครับผม <laughs> โอ้ยมันจะวิ่งกลับมาอีกนะ เรารู้ว่าเราตัวละครมันไม่ค่อยผิว เอากันใหญ่เลย <laughs> ผมไม่เก็บแบบ สุ่มสี่สุ่มห้าอย่างแน่นอนครับ อ๋อ ลงมาเฉย แต่ผมไม่กลัวบอสตัวแรกหรอกบอสตัวแรกมันค่อนข้างจะไม่จะกากมันไม่เก่ง ไปกันเลยฮะ มันไปอยู่บนยอดหอคอยกัน ได้ยังไง <laughs> ถึงบอสแล้วผม เอามีดดีกว่าผมเพราะว่า มันขว้างโดนนะ โอ้โหมันถึงมันปล่อยอาวุธเลย มันไม่ค่อยปราณีเราเท่าไหร่อะ เอา จังหวะไม่ดีฮะ หันหลังกลับไม่ได้เลยครับตอนที่ตี <laughs> ชนะผมเล่นอยู่มาตั้งนาน เดินกลับไปเก็บธรรมดา นี่ครับก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับด่านที่1ของ Bloodstained Ritual of the Night Classic Mode 1986 นะครับ Normal Mode ด้วยแถมอีกหน่อยหนึ่งครับมันจะยาวเกินไปแล้ว ผมว่างั้นนะ <laughs> อันเมื่อกี้นี่คือถอยหลัง แล้วถอยหลังครับ ตอนแรกคือแดดถอยหลังนี่เข้า ริมนะอันนี้ต้องเดิน ก็ประมาณนี้นะครับผม เอาครับมาดูนะครับผมเวลา ไฟล์เซฟมันจะเป็นไงครับมันจะขึ้นมา86อย่างนี้เลยครับอย่างที่เห็นนะ เวลาก็ไล่เลี่ยนะกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม เอาละครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ผมก็ จะลาทุกคนไปเลยนะครับผม ก็ ลาเลยนะผมบาย